สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้แอดมินกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามตัวเลขแนวทางโชคลาภของน้ารวยนะครับน้ารวยนี่เพิ่นเป็นคนมักสิไปนำพระเพิ่นเป็นหมอนวดนะครับ เพิ่นมักไปนำพระได้ข่าวว่า2-3มื้อที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ไปกับพระนะครับ ไปทางสุรินทร์ไปทางอำเภอสังขะนะครับ แล้วเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาพร้อมนะครับ ส่วนจะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวไปฟังเบิ่งนำกันเลยครับ <laughs> มาเห็นนางเขาหมอกแค่แม่อยู่ว่าสิถามข้าวกันก็บ่ได้ถามเนาะตั้งกล้องแล้วสิเว้าอีหยังกันบ่เนี่ย
ฟังดอกบ่ทันได้ถามให้ลุงถาม
ว่าสิถามอยู่ บ้านน่ะรวยท่านได้มาแต่สุรินทร์ได้ยินข่าวว่าไปสุรินทร์ไปหาเรียนสาวสุรินทร์บ่สาวกัมพูเชียบ่
ไปกีบสาวอยู่สุรินทร์
บ่ <laughs>
ว่าผมเป็นน้ำเล่นสุรินทร์ไปซื่อเลย
บ่
ไปหลายมื้อจนดำหมดพุ่นน่ะบ่เนาะ
ครับ
บ่โอ้ยคนก็ขาวดำเหมิดกำเหมิดเนาะ
ครับเบิดมา
โอ้ยแต่อีตน
อัน ไปส่งพระอยู่สุรินทร์
โอ้ไปส่งพระ
ส่งพระสุรินทร์นะครับอยู่
โอ้ข้ามากับพระตัวเนี้ย
ก็ไปกับพระไปส่งเพิ่น วันนี้หลวงพ่อก็เลยพาไปนอนป่า
โอ้
ไปภาวนาในป่าปรากฏในป่า
ปรากฏบ่ ปาด
ก็เลย
บ่เป็นตาจากไปน้ำแท้
ถ้าคนย่านผีไปนำบ่ได้เด้อนี่ถ้านอนป่า
เฮ้ยผมพยานเด้ผม
เอา
หลวงพ่ออยู่สองขอบผมอยู่กลางเนาะ
ฟังดีๆนะพี่น้องผมบ่ย่านผี
นอนกลางหลวงพ่อนอนขอบสององค์
หลวงพ่อสององค์ผู้หนึ่งนอนขอบผู้หนึ่งนอนขอบ
โอ้ย แน่นอนแน่นอน
ผมอยู่กลางนะ
น่ารวยอยู่กลาง เจ้าบ่ฮ้อนแต่บัดนี้เอ้า
ฮะ
ฮ้อน
นอนก็บอกคนอย่าไปจักหน่อยบ่
ว่า คนละขวด
บ่โอ้แต่ว่าได้อยู่กลาง
หลวงพ่อยี่ผมอยู่กลางอ่ะ ผมก็ลองห้อยไข่ตัวว่าหลวงพ่อประกบสองนะ
เฮ็ดน้ำใดใครเกลียดเด้อพี่น้องเฮ็ดกับน้ารวยนี่
รอด ก็สิรอดนี่ดอกคือว่าอันดอก
เออมาก็ต้องเกี่ยวพระก่อนมา
ครับ ก็เลยเป็นนั่นละ
เจ้าเป็นไข้เหลืองเลยอยู่กลาง
ก็เลยไปนั่งภาวนาเพิ่นละนอนเล่นน้ำเพิ่นนั่นละ
อืม
นั่งแน่นอนแน่
สุคืน
ก็เลยไปฝัน ว่าเขาจะบอกว่า
โอ้
ซื้อได้เด้อ150ว่าซั่น แล้วบัดนี้ไปฝันว่าของหอลงมาตะฟ้าเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่
จ้า
อยู่พื้นเป็นรูปขาวๆพระองค์ขาวๆนั่นแหละครับก็เลยแต่ว่าจำได้ว่าเพิ่นบอกว่า150เลขนะ
จ้า ผู้หญิงหรือผู้ชายมาบอกว่าซื้อในเด้อ150เนี่ย
แต่บ่รู้ครับเป็นเสียงบอก เสียงไหนเป็นเสียงผู้ชายล่ะ
แต่ว่าเสียงผู้ชายอยู่
ครับบอก
ทางเขาเจ้าที่เนาะมีแต่เสียงบ่มีโตนี่เนาะ
ครับเสียงแล้วของก็ฝัน แล้วก็ พอฝัน พอเว้าเสร็จก็ฝันว่าเห็นของลอยทั้งฟ้ากำลังลงมานะ
อืม
กำลังลงมาจากฟ้าก็เห็นพระพุทธรูปมันใหญ่อยู่พื้น
ลอยหรือหอน่ะ
อาจจะประมาณลอย
เจ้าหอได้
ก็สิลงไปลอยแบบฟูดสินะแบบคือเขาเล่น
อืม
กระโดดลงมาแล้วโดดล่มไหม พกบ่คล่องตัวมากสินะ
จ้า
ก็เลยเห็นพระพุทธรูปมันละ
ฝันดีเนาะ
ก็เลยก็ไม่ ฝันเห็นผู้เป็นว่าฝันดีว่าแต่จะไม่โชคดีว่าแต่คือดีเด้ ตื่นถึงมานะครับก็เลยมีมิตรไว้
บ่ทันบอกใคร
ท่านบอกใคร
บอกลงส่องเลยนี่นะ
เนี่ยก็เลยมาลงสั่งว่านี่ว่าสิ
ทั่วโลกเลยทั่วโลกเลยนี่
เฮ้ยสิบอกมาเนาะว่าฉันมีแม่นบ่เนาะฉันน่ะ
บอกตัวเนาะไปมาแตะไกลต้องบอกมาแบ่งปัน
มันมั่นใจนะครับ
ไว้หาแต่ภูมิเพิ่นให้เด้เนาะ
บ่มีผู้ใดรู้ดอก
มานี่พออยู่หันผู้คนอุปถากพระอยู่หันนะ
จ้า
เพิ่นเป็นลุงของพระเพิ่นอุปถากอยู่ประจำเพิ่นเป็นนักปฏิบัติอยู่กับพระภาวนาล่ะ
จ้า
เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเป็นนางเรียนเลยได้เลขมาซั่นว่า คล้ายว่าเพิ่นสิถ่อมตัวเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นปฏิบัติเพิ่นสิถ่อมตัวได้เพิ่นสิว่าไปปฏิบัติได้
แม่น แม่น
ปฏิบัติไปนั่งเด่นนั่งหัวหยังว่าไปล่ะ
จ้า
เพิ่นก็เลยได้มาเพิ่นเลยมาบอกคุ้มขอมันสองมือ เพิ่นจะให้มา
ขอตั้งสองมือจังหาย
แม่น หลวงพ่อกอมซอยเพิ่นเด้
อืม
เฮ้ยพ่อตัวนี้ไก่เพิ่นแน่ด่า
อื
หลวงพ่อว่า
ม
เพิ่นก็ต้องยอมนะ
อืม จ้า
เพิ่นก็ให้มา975
อืม
อื
อันนี้ 975
ม
ครับผู้นั้นล่ะ
พาเพื่อไทยมา 975แต่ว่าเจ้าของได้นี่แม่น
เออ นี่50
150
พระติ
ครับ ฮะ
พระบอกให้มา
บ่โ
โยม
โยม
บ่
ยมมักปฏิบัติ
โยม ไอ้ผู้ที่
โอ้เพิ่นไปปฏิบัติ
พ่อขาวว่าตรงๆพ่อขาว
บ่เป็นอันลุงเป็นลุงของอัน
บ่แม่นพอขาว
ลุงของพระ
ลุงของพระ
ลุงของพระ ลุงของพระ
เพิ่นมักปฏิบัตินะเ
เพิ่นไปน้ำพระ อื
อ๋อ
ม
พิ่นไปกรีดยางมันก็สิพุทโธไว้นำจังซี่นะ
อ๋อ
ปฏิบัติฝึกของมานำเจ้านะ
สูตรนั่น อืม
เชื่อนวางได้ดีลุง
ก็เอิ้นอัน
เขียนมาจังใดดีจังสิเถอะ
อืม ก็เอิ้นว่าคุณลุงจังซี่ก็ได้นะ
คุณลุงคืออะไร
อ๋อลุงพระ
คุณลุงครับคุณลุงนักปฏิบัติคือก็ได้
อืม อืม
เนาะเพิ่นมักปฏิบัติไง
แม่นเพิ่นมักปฏิบัติเพิ่นมัก
ลุงให้มาคือ 975
ครับขอสองมือได้ตั้งใด
ที่ว่าน่ารวยฝันว่า ผีมาบอกนี่คือ150หางเดียวนี่ซ้ำนี่เนาะ
ฟัน แม่นครับ ซ้ำนี่แหละครับ
เจ้าเอามาจากมือแล้วนี่เลขสองคู่นี่ อยู่น้ำเจ้า
มือสามแล้วครับมัน
เจ้าฝันดีบ่อยู่น้ำเจ้าสามมือแล้วนี่
มื้อนี้มื้อที่สามแล้ว
ฮะ
เลขสองคู่นี่อยู่น้ำเจ้าสามมือเจ้าฝันดีบ่
ครับว่ามันดีอยู่บ่ครับ สิดีดอก
ที่ว่าฝันว่าได้หอนี่แล้วเจ้าว่ามีโชคด้วยเนาะ
เมื่อมันกระดันฮอดได้มันก็ถือกัน
คันข่อยฝันว่าได้หอยามใดก็ถือเลขตลอดเลย
แต่ว่าเขาเรามากกว่าบักสูงกับบ่ย่านนี่
ที่เจ้าฝันว่าเจ้าได้หอนี่เลขซุมนี้มาอยู่น้ำเจ้าไป
บ่ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เอามาลงซอง
ได้ยินเขาบอกได้ต้องต่อเนื่องกันไหม
อืม
ได้ยินว่าเขาบอกว่า150แล้วก็ฝันต่อเนื่องลงมา
เจ้าไปฝันตอนเนื่องว่าเจ้าของได้หอ
หอลงมาเห็นพระพุทธรูปไง
ฝันดีให้เนาะ นะคะผีบอกคือ 150ลุงของพระบอกนนทิยาบ่อยากเขียนยาวลุงของพระบอกเพิ่น975หางเดียวนะคะเพิ่นปฏิบัติธรรม
ครับ
ซ้ำกันกับพระถือศีลซ้ำกันกับพระมันบ่น่ะ
บ่ครับก็ ชาวบ้านทั้งตัวไปเลยครับตัวปฏิบัตินะต้องขึ้นมันบ้างมันก็นั่งสมาธิภาวนาไปสินะ
นั่งสมาธิภาวนา
แสดงว่าศีลเพิ่นก็ถือเป็นบางข้อเนาะ
ถือบางขอสิ้นหาวเนี่ยแหละครับ
นะคะ
อืม
สองคู่
โดยเฉพาะศีลข้อห้าเพิ่นบ่
อ้าว
นั่นแล้วเพิ่นถือแล้ว
ระวังพระกับโยระวังผีกับโยมผู้ใดสิขังเนาะ ผู้ใดสิเขาวิ่นพี่น้อง น่ารวยเอามาจากสุรินทร์แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
เลขมาแต่ทางไกลเด้อนี่ลุง
มันตะไกลครับ
เลขเขมร
แต่สินสุรินทร์แหล้วว่าป้าดว่าจะ
เลขไม้แต่
สุรินทร์
หมอรวยคือใครหาเลขคักแท้เลยเนาะ
อำเภอใดน่ะรวย
ฮะ
อำเภอใด
เพื่อนอย่างไรฮะ
เจ้าเราไปเห็นไกลสุ
แถวนั่งแถวอัน
อาทิตย์เนาะ
นั่งค่อยนั่งนั่งค่อย
นั่งร่อง นั่งค่อยนั่งร่อง
นางคอยนางคอยมันต้องเป็นสังขะ
สังขาเลยสังขาไป
อำเภอสังขะแถวตำบลตาตูม
ตาตูมพุ่นละ
บ้านขยอง
ทั้งพุ่นละ
โอ้แปะนะแปะบ้านพยอง
เนิน 400พุ่นแล้ว
พุ่นละหลวงพ่อเยี่ยงพุ่น
จะไปบักไกล
พุ่น
รถคันแดงเจ้าฮอดพุ่นเลยติน่ะ
ปาด
โอ้ยไปสุดฟ้าฟ้าเขียวแล้ว งวดก้อนกับอันย้ายไปนี่แหละเอารถนี่ไปย้ายถือเลขข้างบนข้างล่าง
อืม นั่น
จ้า
เรียนรถคันนั่นแหละ
ข้ามากับพระอันนั้น
แดงเจ้าเนี่ย5171เนี่ยนะ
ครับ ก็เลยมักเพราะว่ามันเป็น 75
ไปฮอดสุรินทร์พุ่นน่ะ
เพราะว่ามัน75มันมักอะนะ มันเขาก็รถของเงินนี่
อ๋อ
เพราะว่ารถคันนี้ไปทำไดมันอยากถือออกเลขนะ
5171
ถ้าไปทางไกลย่ำใดมันชอบออก
ครับ
แต่ว่ามันเป็น
เออ มันก็75นะเพราะว่าเนี่ย
เลขอยู่ในนี่เลขอันเลขลุงของพาบอกนี่เป็น975กับเลขผีมาบอกเจ้า150นี่เจ้ามักหางใดน่ะ
ผมมัก
เจ้าเอามานี่
มักของลุงเหรอไป
มาของลุง
มาของลุงเพราะว่าเชื่อมั่นในลุงก็
ครับเพราะว่า เออ เราเลยกับถึงหลับถึงตื่นถึงยามผีเนาะ
ผีย่านเพิ่นมา
บ่มั่นใจเจ้าของปานใด
ครับ
แต่ว่าเชื่อมั่นผู้เพิ่นปฏิบัติมาก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นเน้น975เด้อค่ะ เขียนไว้ก่อน มักชอบ
มักก็ได้ชอบก็ได้
ทั้งสองอย่าง เน้น975เพิ่นเคยถือประจำมันบ่ลุง
แม่นแม่นครับคนแม่นเด้
แม่น
เออคนแม่นเด้
จำพ่อขอสองมือจังหายเนาะ
เออเส้นสัญญากันเลยพร้อมเด้อ
ว่า
โอ้
ข่อยโทษสัมภาษณ์เจ้าเด้อ
คันถือนี่ขอโทษสัมภาษณ์
แม่นบอกไว้อยู่เจ้าได้ดีอย่าลืมข่อยนะข่อยโทษสัมภาษณ์เจ้าซั่นน่ะ
ขอบคุณนะรวยหลายๆเด้อค่ะที่ไปฮอดสุรินทร์กับบ่ลืม FC นะคะของดีมาฝากคือเก่านะคะสองหางโคโลเลขผีบอก150เลข
บ่ลืมหรอกครับ
ลุงของพาบอก975หางเดียวนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนะรวยนี่มักเน้นชอบ975
เอาขอบคุณนะรวยหลายๆเด้อนะครับบ่อุบไว้ผู้เดียวยังเอามาแบ่งปันกันอยู่
ย่านว่าเขา
อย่าแต่อุบไว้ผู้เดียวนะบัดออกมาแล้วจะใครว่าถึงน้ำบ่ล่ะปฏิวัติโอ้ยมันบ่เป็นตาเอาดิ
กดติดตามให้น้ารวยน้ำ
นะครับ
ช่องนวรวยช่วยได้นะคะ เป็นน้องไม่นะคะบ้านมีได้ใดซอยซอยกันคนไทยช่วยเหลือกันนะคะ
นักสู้นักสู้นะครับ นักสู้ โชคๆมันๆน้ำกัน ทุกท่านทุกคนครับ
คลิปเอามันก็สิพ่อพอดีนะมันเกือบ8ที่ห้องไปว่าเปิด